สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาสิเอากำไรชีวิตของมัดมาให้เบิงจ้า มาซื้อมาเบิดทั้งหมด สองพันหกร้อย บาทจ้าพี่น้อง ประเด็นมันมีอยู่จั่งซี้มาสิขึ้นภาพให้เบิงนี่รอบที่แล้วมันไปซื้อทุเรียนมาทั้งเบิดเจ็ดร้อยบาทบัดทีนี้มันก็ได้ลูกตาหักตาหักมาสองลูกเนาะมัดก็เลยเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์จ้า มันเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ที่แบบว่า เออ เอาทุเรียนมาให้แน่เอาทุเรียนมาให้แน่สิปอกเปลือกแฟนมาก็เลยโยนทุเรียนมาใส่แบบเป่า ซึ่งมัดก็ได้ save เจ้าของละพี่น้อง มัดก็เอาอ่ากันกระแทกยัดเข้าไปในผ้าถุง <laughs> แล้วก็เอาผ้าซิ่นเออยัดเข้าไปในผ้าถุงเพื่อเป็นการ save นะจ๊ะแล้วก็โยนมา คลิปนี้สร้างมูลค่าให้ตามนี้เลยค่ะพี่น้อง เอ่อถ้าอันมาสิเอามาแปะเนาะประมาณร้อยแปดสิบกว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐจ้าแล้วก็อีกคลิปนึงมันนี่กินเบิดแล้ว มัดก็เอาเปลือกมาแหวกค่ะ เอาเปลือกมาแหวกซึ่งมัดไปปอกอ่าเอาเนื้อบักแตงมายัดไว้ในเปลือกแล้วมันก็แหวกออกมา บักแตงกะล่วง คลิปนี้มันได้เงินมาห้าสิบเหรียญรวมเบ็ดเสร็จเอ่อทุเรียนล็อตนั่นที่มาซื้อมาหกเจ็ดร้อยนะมาเทเงินได้ประมาณแปดเก้าพันบาทพี่น้อง รอบนี้มันก็เลยแบบเป็นกำไรชีวิตมันก็เลยมาซื้อเนี่ยแหละค่ะ ทุเรียนสามลูกนี่สองพันหกร้อยบาท อันนี้จะเป็นเนื้อพร้อมทานนี่ อันนี้มาซื้อมาแบบเนื้อพร้อมทาน ส่วนอันนี้มาสิเอาไปฝากแม่กับหลานจ้าส่วนเอ่อแม่แฟนมาก็จะโอนเงิน โอนเงินให้เราไปซื้อกินเอานะคะ มันก็มีครอบครัวของมาแต่กับครอบครัวของแฟนเนาะที่เขาต้อง support นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือกำไรชีวิตอีหลีเด้อค่ะ กำไรชีวิตคักๆแน่ๆเด้มัดแบบบอกตรงๆเด้อพี่น้องตอนแรกอะมาตั้งใจว่า มาสิไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนอยู่ระยอง มาโทรไปเช็คราคาน่ะ หัวละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอนนี้มันอยู่สมุทรสาคร ถ้ามันไปกับแฟนมันก็สิเบิด ค่ากินทุเรียนบุฟเฟ่น่ะสองพันมันมาจ้ะแล้วก็น้ำมันไปกลับอีกประมาณพันหนึ่งแล้วก็ซึ่งคงต้องนอนโรงแรมซึ่งมัดคงนอนประมาณห้าร้อยมัดคำนวณแล้ว มัดจะเบิดประมาณสี่พันเพื่อไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนมันก็เลยคิดไปคิดมาพี่น้องจริงๆมันก็เป็นความฝันของมัดแหละ เป็นความฝันว่าครั้งหนึ่งอะอยากไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนแต่ว่าแบบ คิดไปคิดมาแล้วเงินตั้งสี่พันอะ อืมคันมาซื้อจั่งซี้ก็ครอบครัวเฮาสิได้กินนำแล้วเฮาก็คือสิบ่ได้กินได้ปานนั้นเนี่ยคนเฮาเนี่ยอยากกินพูใหญ่ๆจั่งซี้พี่น้อง เนี่ยกินพูใหญ่ๆจั่งซี้พูหนึ่งพูหนึ่งใหญ่ๆจั่งซี้ก็อิ่มแล้วนะแบบเราสิไปเสียเงินเป็นพันนะ มันก็เลยคิดไปคิดมาตัดสินใจแล้วบ่ไป สิไปซื้อแบบนี้กินแล้วก็แบบ ให้ครอบครัวเฮาได้กินนำดีกว่าเงินตั้งสี่พันเนาะ พี่น้องโอ้ยฮ้อนละเบิ่งละเบิ่ง เอาหน่วยนี้ละกันเนาะนี่เนาะ อื ม เนื้อกรอบนอกนุ่มใน อืมมันบ่แม่นแบบ แล้วมันบ่เป็นเส้นพร้อมเด้พี่น้อง มันกรอบอีหลีอะ อืม อุ้ยเหงื่อออก ไปซื้อมาสดๆร้อนๆมาหั่นได้เนี่ยสองพันหกร้อยบาทสามลูก มึงอีกคำหนึ่ง รอบนี้ มัดซื้อมาขนาดนี้ มันก็สิบ่ให้เสียผลประโยชน์ค่ะพี่น้อง มันจะสร้างมูลค่า ให้ได้กำไรคืนมากค่ะกว่าเก่าอีกจะได้ก็ฝาก คลิปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีจ้า